แข่งเกมภาษาเทพกับทีมงานใครหลุดขำก่อนแท้ชนะได้ภารกิจต่อไปเฮ้ยอะเขาจเทำยังไงสิมาเลยยังเงอัไรอย่อะยังไงส ดิวข่าวาฮัลขหาวิชาดิเยลังจิไปแล้วไปแล้วนี่ก็ไปนี่กไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ยมากินพิสแยงกับมะตะกันละวันเดียวอ่ะ

ขับแล و, ้วเจอภาษาที่เป็นผมไปขับเลยหรอแล้วมันคือยาวเกินยาวจัดอ่ะคือเไม่ได้กำหนดคือเหมือนประมาณว่าจะขับจนกว่าอีกฝ่ายจะขับ่ะเอาจริงได้พูชนแล้วนะผมเป็นพี่เต้าอูแล้ววิขับไปขัไปนั่งนั่งนั่งโอเคด่กอดด้ไกอดดาคดูแล้วถูกความมาแล้ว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 มาเร็วมาวมาวมาวหมาร็วาต้องรีบไปหาแกขาวเวมำงานไม่เส็จ ไปอ่ะแกขาที่ไหนนะไปนีแ่แล้ววันนี้นะฮะให้ออฟโหลดนั่งอีกรอบนึงนั่งอีกรอบนึ่งอันนี้ไม่ใช่ละเสียงตรงใจทำท่าเสียงสัตว์พร้อมกันให้เหมือนกันโดยไม่ได้ดัดหมายเกินครึ่งชนะไปตัวแรกนะคนึ่งหน้าหนึ่งสองสามอมื่อกี้นี้คือคนนอนคนเหลืออะไรคือคนนอนคนเหลืออะไร อ่านเหก็คืออีกไหมอัดอดอาเฮ้ยเหมือนนะเหมือเฮ้ยทำทำทำต่ออีกอดอาไม่ทิ้เหมือนน,น,ไมะ,มนะไม่ตรงนะหมือนจะไม่รตห่อไม่ตรงอะไ,ได้หร,รอยางเออรอยงนุกพีระุ๊กโน๊กโนกโน๊กอะไรล็อกคุ๊กอะไรล็อกเจี๊ยบโอเคผิดแต่นุกพีระมารล็อก โอ้บากตัเบาบ้างจบปิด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 จบจบิกปิปิแวกนึ่งาี่ายเล็ดแหนึ่งสองสามี่ากเจ็ม้องแควแวแวแวป็ดฝรั่งที่โตแบบฝรังอยู่โตกันแบบเด็กไหนกาบกาบกาบที่ที่ลอนดอนเนะเขาเราแควแควแควแวแควแบบผมวันนี้กาบกาบกาบปอาบน้ำในคลองป้าไปกันต่อฮะไป

ชู่ยุงร้องชู่โอ้ยุงร้อง,องมันไม่ร้อง,องมันมีแต่เสียงปีมันร้องอ้นอั่นมันเสียงปีแมวเมียวโอ้คีเดียวกันด้วยเออแมลงวันและ,ะร้องกัทำได้ในภารกิจเรียนเสียงสัตว์